ด้วยเหรอ ว้าว อันนี้ไม่ได้ Live เนาะ โอเค ไลฟ์ก็ไม่นาน นาน ว้าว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 
อ่ะ test เสียง
ไหน
test เสียง
วอร์มเสียงวอร์มเสียงหน่อยลูก
วอร์มเสียง
หมูกรอบหมูกรอบ ทางนี้ สร้างหนูตกกล้องอ่ะลูกหนูก็เลยตรงนี้อ่า
พ่อพ่อห้ามหลุดเฟรมนะ
ได้
เบรกเออตั้ง เอาไปนะ
ไปเลย
อานิวค่ะวันนี้ควงพายซังมารับรางวัล
ใช่ครับผมว่าวันนี้ก็เป็นเอ่องาน Line Sticker Award นะครับผมก็เขาจะให้กับเอ่อเรียกว่าผลงานแล้วก็ creator ต่างๆ ที่แบบเป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีหลากหลายสาขาด้วยกันนะวันนี้ก็หลายๆคนก็ได้รางวัลกันไปนะครับ รวมถึงซังด้วยวันนี้ได้รับรางวัลไปอ่า
ฟังได้ได้รางวัลสติกเกอร์มาค่ะที่ที่เป็นที่รักมากที่สุด
อ่า
ดีใจดีใจไหมลูก
นางดีใจที่สุดเลย
ไหนไหนรางวัลหนูรางวัลหนูอยู่ไหนนี่มาโชว์หน่อยนี่ รางวัลหนูครับโอ้ย Most Loved Mascot Sticker of the Year อ่า เก่งมากครับลูกมีแต่คนรักหนูเนี่ย
ฟังฟังขอขอบคุณคุณยาวและเจโจ้และและทุกทุกๆคนมากมากมากเลยฮะ
เย้
ที่ที่ให้ให้ให้ฟังได้ได้รับรางวัลในวันนี้
อ่า
กับรางวัลอะอะสติกเกอร์ไลน์สติกเกอร์ไลน์ award ในวันนี้
เอ่อ
ไลน์ไลน์สติกเกอร์
เชิญเชิญชวนไปดาวน์โหลดไปดาวน์โหลดใครแบบยังไม่มีไม่ไม่ได้โหลดมาทำไงครับลูก
ถ้าถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ดาวน์โหลดให้สามารถดาวน์โหลดได้ได้ในสติกเกอร์ไลน์เอาในสติกเกอร์ไลน์ได้เลยฮะ
โอเค
ถ้าถ้าไม่โหลดฟังก็โหลดน้องๆฟังในในติด
อ่า
ได้ได้หมดเลย
มีน้องๆอีกหลายคนใช่ไหมลูก
ใช่
อ
อ่าชวนกันไปดาวน์โหลดไหนสั่งเนาะ
ืม ใช
ใช่แล้วฮะคุณอา
่
อ่า
<laughs>
อ่า คุณอา
คุณอา
เอ้ยกับโชว์ไปกับคุณพ่อด้วย
ใช่ใช่วันวันนี้ฟังได้ได้ร้องเพลงกับพ่อพ่อด้วย
อืม
ฟังตื่นเต้นมากมากๆเลย
แต่วันนี้หนูร้องดีนะลูกหนูร้องเก่งเลย
ขอบขอบขอบคุณครับพ่อพ่อ
เออ
<laughs>
แต่แต่ฟังต้องต้องต้องไปฝึกร้องที่โรงเรียน
โอเค
บ่อยๆเลย
เดี๋ยวส่งไปเรียนไปร้องไปร้องเพลงสากลนะลูกนะ ร้องเพลงภาษาปากีสอะลูก
อ๋อภาษาอังกฤษเหรอ
อาใช่
เออได้ได้เลยนะ
เอาไหม อืม
ได้ได้เลยครับพ่อพ่อ
จะได้แบบ I I am โพก้าซัง
ไออาร์มให้ฟังโปรโมทด้วยเหรอ
เออ
<laughs> เพลงเพลงตอนนี้ร้องเพลงภาษาอังกฤษด้วย
เอ อ
I love you ค่ะฟัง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 
โอ้ร้องตามด้วย
everyone
วาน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 
I love you ค่ะฟัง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  ฟัง I love everyone I am โพก้าซัง
เย้
ว้าว
อ่า
เพลงจะล้านหนึ่งแล้วนะคะตา
จะล้านแล้วเหรอ
จะลาแล้ว
โห
จะจะคมลายแล้วเหรอ
ใช่
ขอบคุณฮะคุณยาว
อ่า
ขอบคุณฮะเจเจ้า
อ่า
ขอบคุณทุกทุกคนแล้ว
ไหว้ครบสิบทิศยังลูก
จ๋า
ไหว้ครบสิบทิศหรือยัง
อาตังเอาให้หมดแล้ว
เออพอแล้วครับ
วันนี้เหมือนเป็นการซ้อมเลยเนอะ
อะไรนะครับ
ซ้อมงานแฟนมีต
fan meet ก็เดี๋ยวจะมี
เออ
fan meet ด้วยใช่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะวันที่ยี่สิบแปดขายบัตรหมดแล้วนะครับวันที่หนึ่งยังพอมีบัตรเหลืออยู่บ้างนะครับหนึ่งมีนาคมนี้นะครับก็ที่ยูเนียนมอลล์ยูเนียนฮอลล์นะครับผมเวลาห้าโมงนะครับ ก็สามารถซื้อบัตรได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแล้วก็เอ่อใครที่ไม่ไม่ไม่ว่างมาดูก็สามารถซื้อออนไลน์ได้นะครับ แต่โอ้ยเจ็บคอไปวิ่งไปไปวิ่งมาแล้วฝุ่นมันเยอะอะ
เก็บ เออ
เออ
แฟนมีตครั้งนี้เป็นไงบ้างนิว
ฮะ
แฟนมีตครั้งนี้เป็นไงบ้างมันแตกต่างจากที่เมื่อก่อนเรามีแฟนมีตสองคนเตนิวอะไรเงี้ย
ก็ อันไปแล้วเหรอครับหรือว่าไงอ๋อยังก็ fan meet ครั้งนี้ต่างจากครั้งนี้แล้ว ที่ผ่านผ่านมาแน่นอนว่ามันจะเป็นเรื่องของส่วนผสมแหละครับแล้วก็เคมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติเราก็จะแบบมีอยู่สองคนเตนิวใช่ไหมครับแต่ว่าครั้งนี้ก็คือมาแบบในอีกฐานะหนึ่งก็เป็น fan meeting ครับผมก็เป็นแบบครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็คือมีโพกซังเพิ่มเข้ามาด้วยครับผมส่วนเราก็สองคนก็จะเป็นแบบมาในฐานะแบบป๊าป๊าพ่อพ่อแทนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
มา มานี่
family ใช่ครับ feel
มา
feel แบบนัดเจอแบบแจกสมุดพกอะไรอย่างเงี้ยเออมาแบบรายงานความประพฤติของลูกของหลานกันครับอืม
ใช่แล้วฮะ
<coughs> ใช่ก็ ยังมียังมีเหลือวันที่หนึ่งมีนาครับใครก็แบบใครว่างก็มาได้ครับหรือว่าดูออนไลน์ที่บ้านก็ได้ ใช่
สร้างตื่นสร้างตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นที่สุดเลยฮะ
สั่งโชว์กี่เพลงลูกยี่สิบเพลงไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าอุ้ยงั้นงั้นงั้นฟังไปต่อภายใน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 โฟกัสโฟกัสแฟนบิที่ที่งานดีกว่า
โอเคไปเจอซังที่งานดีกว่า
ว่าฟังจะได้ร้องกี่เพลง
อ่า
สร้างจะมีแขกรับเชิญไหมลูก
ชวนใครขึ้น
ชวนชวนเพื่อนๆไหมลูก
ความรัก
ความลับ อุ้ย ซังเก็บเก่งมากลูกถ้าเป็นพ่อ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 พูดไปแล้ว
อ้าวพ่อพ่อบอกไปแล้วเหรอ
ยังครับ ก็พ่อพ่อก็พ่อพ่อไม่รู้ไง
แต่ฟังก็ไม่รู้
<laughs> ถ้าพ่อพ่อรู้ว่าพ่อพูดไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
เพราะเพราะฟังก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีมีแน่นอนมีแน่นอนมีแบบหลานๆที่มาเป็นเพื่อนซังด้วยเออแล้วก็มี guest แน่นอนครับผมเออ
มีโชว์พิเศษสิคะ
โชว์พิเศษมีแน่นอนแล้วก็มีของของเด็กๆแล้วก็ของพี่ๆแบบเขาเรียกว่าป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ป้าข้างบ้านคุณน้าข้างบ้าน
ให้ไปทุกคนใช่ไหมคะให้ไปทุกคน
ไปทุกคนครับใครอยากมาก็มาเลยครับผมเสรีครับ <laughs> คอนเสิร์ตเสรี
ไปไปสนุกด้วยกันนะคะ
เออ
รับรองว่าคุณคุณยายกับเจ๊เจ๊ไม่ผิดหวังแน่นอน
จ้า
ซังซังซังจะมีซีรีส์กับคุณพ่อบ้างไหมคะ
มีเล่นซีรีส์ไหมครับลูก ไปเรียน acting ก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อส่งไปเรียน acting ก่อน
งั้นเดี๋ยวตังไปออกซิงก่อน
ได้เลย ก็ถ้าเกิดเรื่องเรื่องซีรีส์ตอนนี้ก็มีหมาเห่าเครื่องบินถ่ายทำอยู่ครับผมใช่แต่พี่เต พี่เตไปถ่ายแทสกาเลต
เออ
ใช่
ฟังแต่อาจูอาจูอาจูก็ไปได้ใช่ไหมคะอาจูอ่ะตกลงอาจูได้ไปไหม
ตังไม่ได้กดอาจูซะหน่อย
ใช่ใช่อาจูไปได้ครับ แต่ว่า เราจะไม่พูดถึงเขาเนาะ <laughs> อาจูอาจูก็ไปครับอาจูไป
ไปไปไปเป็นกองเชียร์
ใช่ จ๋า
อ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วนะ
โอเคขอบคุณนะ ขอบคุณคุณยายเจเจทุกคนเร็วลูก ขอบคุณพี่ๆทุกคนเร็ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เก่งมาก อิน insert คือยืนยืนยืนหล่อๆเท่ๆลูกอ่า เท่ๆอ่าโบกมือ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 อ่า
ถ้าโพสแบบบนเวทีไหมคะ
จ๋า
โพสแบบบนเวทีไหม
ใช่แบบแบบแบบเวทีเหรอ
อ่ะอ่า เก่งมาก
คุณยายด้านบนเต็มเลย ว้าว
ว้าว อ่ะเรียบร้อย
งั้นเดี๋ยวตัง
ขอบคุณครับ เจอกันครับสวัสดีครับ
ตังตังครับครับครับ
พี่ฝุ่นเยอะ เจอกันครับขอบคุณนะครับ ใครเรียกหนู โซกับโมเน่สัมภาษณ์โซกับโมเน่